เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 โดยผลสลากรางวัลที่ 1 ได้แก่เลข 943703 เลขหน้า 3 ตัวได้แก่ 971540 เลขท้าย 3 ตัวได้แก่ 631432 และเลขท้าย 2 ตัวนั้นได้แก่ 75 ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 ไปตรงกับแนวทางของเลขที่แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชคจินดาได้ให้เป็นแนวทางไว้ โดยแม่น้ำหนึ่งฟันมาที่เลข 073 ซึ่งตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 คือ 703 เพียงแต่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นทำเอาคอหวยที่ติดตามเฮกันลั่นอย่างต่อเนื่อง เพราะงวดที่แล้วเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา แม่น้ำหนึ่งก็พาเฮกับเลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 กับเลข 32 เช่นกันสำหรับใครที่ติดตามแอดนะคะ แอดก็ได้ลงให้ไว้ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน 2565 ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่ได้รับโชคไปเต็มๆในงวดนี้ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ แอดรับรองว่าถ้าแม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ดออกมาเมื่อไหร่จะรีบนำมาฝากทุกท่านเลยค่ะ